ยายจะปอกหน่อไม้เด้อนี่เด้อหน่อไม้เนาะบักในหลายๆคักเออยายเดี๋ยวยายจะปอกก่อน ใส่มีดก่อนบัดนี้ ใส่มีดก่อนเด้อ ปอกหน่อไม้ยำเห็ดหน่อไม้ส้ม ยำเห็ดหน่อส้ม กินบ่เบิดดอก
ผู้ใดมาให้หน่อไม้
หลานเอามาให้ หลานเอามาให้ย่างหลายเลยดิ เอาให้มาสับหน่อไม้ส้มยำหน่อไม้ส้มไว้ แล้วแกงใส่ปลา ใส่กระแปงก่อน นี่หน่อไม้ย่างงามเลยว่ะ เดี๋ยวปอกใจเย็นๆ ฮะ อื้อปั้นออกก่อน มันออกมาแข็งโพด แข็งแห้ง
หน่อไม้อิหยังเพิ่น
หน่อไม้อิหยังบุหน่อไม้หวานบ่เขาเอิ้นแม่ก็บ่ฮู้ชื่อมันคือกัน อืม เอากาบมันใส่กระแป๋งไว้ อืม เป็นหน่อไม้ดองก็แซ่บตัวแกง ยำยำ แล้วแช่น้ำเข้ามาไว้ถ้าแกงใหม่ๆอุ้ยแซ่บแกงใส่ปลา เดี๋ยวยายสิลอกอันนี้ออก หัวมันออกอยู่นี่ มันสิแข็ง
หน่อใหญ่แล้ว
เออ
หน่อไม้
เอากองไว้หั่นก่อน หน่อไม้ยำหน่อไม้ส้ม
เดี๋ยวเอาละ
ได้หนึ่งอันแล้ว
หมดไป
ใส่กูก่อนก็ได้ตาโอ้วางนี่ละเอาเอาเอาถุงมาเดี๋ยวเดี๋ยววางวางไว้มา เอามาเออ เอามา เออ
เดินก็ถึงนะ
อุ้ยเบิ่งหน่อไม้เขา มึง หน่อไม้จั่งใดมันงามแท้วะ ยำหน่อส้มโอ้ยใส่กระแป๋งไว้ก็ได้ดอกตา ใส่กระแป๋งไว้ เออ ยำหน่อส้มยำหน่อส้ม เราออกกันเด้อ เราอันนี้มันออกเปล่า
คือบอก
เฮ้ยมันบ่แซ่บ มันแข็ง มันบ่แข็งดอกของบ่ให้เอา
บอกไว้ซื่อเลย
เออ เดี๋ยวปอกแล้วค่อยยำยำให้เบิ่งหน่อยแม่
ปกปกปก <laughs> มีดเขาบ่ล่ะ
โปกโปกโปกโอ้ยจำนี่กับพ่อแล้วลูก โปกโปกโปกตัว บอกหน่อไม้ไว้ยำหน่อส้มไว้จะแกงไก่ก็ได้แกงปลาก็ได้ เอาใส่กับแป้งไว้ก่อนขยะ